สวัสดีครับ FC หมอฮักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องคุยกันนะครับ อยากจะคุยอยากจะทักทายสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ FC ที่ติดตามกันมาตั้งแต่หมอฮักเริ่มทำคลิปนะครับ เริ่มทำ YouTube มาก็นานหลายปีพอสมควรนะครับ ประมาณ 5 ปี จากคนที่ติดตามตั้งแต่0คนคือไม่มีคนติดตามเลยนะครับ จนกระทั่งถึงวันนี้กำลังจะย่างเข้า 400,000 คนนะครับ เกือบจะถึง 400,000 คน เหลืออีกไม่ถึง 1,000 คน ซึ่งก็เป็นความรู้สึกที่ดีมาก ในการที่หมอฮักได้รับความสนับสนุน การส่งเสริม การ support การดูแลหรือว่าอะไรที่เป็นเรื่องดีๆ บรรยากาศดีๆนะครับ จากคนที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีคนติดตามเลยนะครับ ผ่านไปประมาณ 5 ปี ตอนนี้ก็จะมีคนติดตาม 400,000 คนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับ นี่เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ ในการที่อยากจะคุย อยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับ และนอกจากนี้นะครับ การสนับสนุนหรือว่าความรู้สึกดีๆ ที่ FC ทุกท่านมีให้มาก็เสมอต้นเสมอปลายต่อยอดกันมาเรื่อยๆนะครับ บางคนก็ยังมีการสนับสนุนทางช่องด้วยการโอนเงินผ่านช่องของซุปเปอร์นะครับ หรือว่าช่องขอบคุณอยู่ในหน้าวิดีโอนะครับ ในคลิปต่างๆ ก็จะมีช่องคำว่าขอบคุณหรือว่าสนับสนุนนะครับ หลายๆคนก็โอนเงินมาช่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการขอบคุณอีกประการหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากการที่ท่านจะได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือไม่ก็กดติดตามจนยอดคนติดตามเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ทั้งมาใหม่แล้วก็มาเก่าก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกผูกพันที่หมอฮักเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณอีกครั้ง หรือจะพูดกี่ครั้งหลายๆ ครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเป็นความรู้สึกที่ดีๆนะครับ บางคนนะครับก็อาจจะอยู่ในพื้นที่หรือว่าทำไม่เป็นนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาว่าจะสนับสนุนช่องหมอฮักอย่างไรบ้าง จะโอนเงินช่วยเหลืออย่างไรบ้างก็มีนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณอีกไว้เช่นเดียวกันนะครับ นอกเหนือจากพี่น้องภายในประเทศไทยนะครับ ก็ยังอยู่ต่างประเทศอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปทางอเมริกา หรือว่าทางญี่ปุ่นเกาหลีก็เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่การกระจายออกไปนะครับความ ที่มันรวดเร็วในการสื่อสารหรือว่าการที่ทำงานเราอยู่ที่นี่ในประเทศไทย แต่ว่าสื่อสารไปถึงพี่น้องได้ทุกมุมโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำงานที่กระจายออกไปได้หลายพื้นที่นะครับ ก็เป็น ช่วงเวลาที่ดีนะครับ เราก็ผ่านสถานการณ์อะไรมาหลายรูปแบบนะครับ ในการเริ่มต้นทำงาน YouTube จากไม่มีคนติดตามจนกระทั่งมีคนติดตามมาเยอะๆนะครับ และตอนนี้นะครับหมอฮักก็ คิดแล้วก็ยังปรารถนานะครับว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมไปจาก การที่พูดคุยถึงเรื่องดวงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าบางทีนะการที่เราคุยกันที่เรื่องดวงอย่างเดียวแต่ละวันแต่ละวันนะครับ ก็จะมีเรื่องของความรู้สึกเครียด หรือว่าความรู้สึกกังวล ความรู้สึกว่ามัน ขาดอะไรไปบางอย่างในการที่จะสื่อสารกับพี่น้อง FC นะครับ ก็กำลัง คิดหาวิธีการที่จะสื่อสารพบปะ กับพี่น้องนะครับ ในรูปแบบอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่การพยากรณ์แต่ว่าจะเป็นการพูดคุยกันแบบนี้นะครับ สบายๆนะครับ มีอะไรก็ทักทายกันถามสารทุกข์สุขดิบกันแต่ละวันแต่ละช่วงนะครับ ซึ่งก็คงจะเป็นการ สื่อสารถึงกันในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากการที่ FC แต่ละคนเข้ามาฟังเรื่องดวงรายวันรายสัปดาห์ หรือว่าดวง ประจำราศีประจำอะไรต่างๆ ที่หมอฮักก็ทำมาต่อเนื่องกันมา ก็แทบจะไม่มีวันหยุดนะครับ ในขณะที่อาจจะว่าแทบจะไม่มีวันหยุดก็ยังหมายความว่าหมอฮักเองก็มีวันหยุดอยู่บ้างนะครับ บางทีก็เจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง มีติดภารกิจอะไรบางอย่างบ้างนะครับ ก็ทำให้ไม่ได้ทำเป็นบางช่วงบางวันอยู่นะครับ อันนั้นก็เหมือนว่าเราขาดงานนะครับ เราขาดงานไปในการสื่อสารกับพี่น้องนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่มันจำเป็นนะครับ แต่ภาพรวมแล้ว ทำอย่างต่อเนื่องกันมานะครับ ก็พบปะกันทุกวัน วันหนึ่งคลิปหนึ่งบ้างสองคลิปบ้าง บางทีก็อาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าท่านก็เลือกเอา เลือกว่าจะดูเรื่องอะไรก็เป็น เรื่องของความชอบหรือว่าเป็นช่วงเวลาวันเป็นราศีหรืออะไรก็แต่ละคนนะครับ แต่สิ่งที่หมอฮักอยากจะมา พูดและบอกกล่าวพี่น้องในวันนี้ก็คือว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปในระบบของ YouTube นะครับนั่นคือเพิ่มโอกาสให้กับทางหมอฮักเองด้วยนะครับ ในการที่จะได้เขาเรียกว่าหารายได้นะครับ หารายได้จาก YouTube นี่แหละนะครับ แต่ก่อนก็จะมีรายได้อยู่ที่ การที่ท่านดูแล้วไม่ข้ามโฆษณา หรือว่าเห็นโฆษณาก็ดูบ้าง ก็เป็นส่วนหนึ่งของรายได้ที่จะช่วยเหลือจุนเจือให้ช่องเราอยู่ได้นะครับ ต่อเนื่องกันมาตลอดนะครับ รวมทั้ง ส่วนอื่นๆ เป็นต้นว่าท่านที่สนใจทักทายเข้ามาดูดวงส่วนตัวก็จะมี ค่าดูบ้างอะไรบ้าง เหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของรายได้นะครับ แต่ทีนี้มาพูดถึงส่วนที่จะเพิ่มรายได้นะครับ สำหรับช่องนะครับช่องของหมอฮักนะครับ ก็จะมีโอกาสดีอีกประการหนึ่งในการที่จะได้นำเสนอสินค้านะครับพูดตรงๆแบบชาวบ้านก็คือว่าขายสินค้าเป็นตัวแทนขายสินค้า เป็นนายหน้าขายสินค้าต่างๆนะครับ ถ้าท่านสังเกตดูคลิปตอนนี้ก็จะมีคำว่าผลิตภัณฑ์อยู่ที่ หน้าใน อยู่หน้าไหนหน้านี้เนาะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ในตรงนี้ก็จะมีคำว่าผลิตภัณฑ์ เป็นสินค้า ที่ทาง YouTube ให้นำมา เสนอหรือว่าเป็นตัวแทนขายนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่สินค้าของหมอฮักเองนะครับ เป็นสินค้าในแอป Shopee นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความ ทำงานต่อเนื่องกันหรือว่าสืบเนื่องกันนะครับสัมพันธ์กันระหว่างYouTube กับ แอป Shopee นะครับในการที่จะขายสินค้าแล้วก็ให้ ยูทูบเบอร์นะครับอย่างเราหลายๆคนนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะนำเอาสินค้านี้มาปักลิงก์มาแนะนำนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นการบอกข่าวถึง FC นะครับ ถ้าเผื่อว่าท่านอยากจะได้สินค้าอะไร ไปใช้นะครับ ก็จะมีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวเครื่องเรือนเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีที่ไม่ ผิด กฎหมายหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ เป็นเรื่องที่ เขาทำแล้วก็ถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นนำมานะครับสำหรับพี่น้อง FC นะครับที่อยากจะสนับสนุน ช่องทางของหมอฮัก เพราะว่าท่านเองก็เป็นคนที่ช้อปปิ้งอยู่แล้วนะครับ ซื้อของตามแอปต่างๆ อยู่แล้วนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในแต่ละคลิปว่ามีสินค้าอะไรนะครับ อันนี้ก็หรือไม่ก็ ถ้าท่านสนใจเรื่องสินค้าอะไรนะครับ ก็ส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับ หมอฮักก็จะไปคัดสรรเข้ามาแปะลิงก์ไว้ให้ท่านไป ซื้อหากันนะครับ ซึ่งกอฮักก็จะมีส่วนที่จะมีรายได้ จากนี้ตามเปอร์เซ็นต์ที่เขากำหนดมานะครับ ซึ่งก็ไม่มากนะครับ ไม่ได้มากอะไร เพียงแต่ว่าเป็นหนึ่งแนวทางในการที่เราจะเพิ่มโอกาสให้กับ ตัวเรา และก็เป็นการสนับสนุนของ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ในฐานะที่ท่านอาจจะต้องการสินค้าบางอย่างก็ซื้ออยู่แล้ว ไหนๆก็ซื้อกันก็ลองมาคลิกกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะบอก อยากจะขอความกรุณา อยากจะขอร้องนะครับว่าช่วยกันดูนิดหนึ่งนะครับ ถ้าสนใจก็เข้าไปตามลิงก์นะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องที่2นะครับ และเรื่องที่3นะครับในการที่พูดในคลิปนี้ก็คือว่าแนวทางการทำคลิป ซึ่งหมอฮักก็ยังกำลัง ว่านะครับกำลังตั้งใจนะครับตั้งใจว่าอยากจะเปิด บางส่วนขึ้นมาในการพบปะพูดคุยนะครับ ในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นความรู้สึกถึงที่พูดและ แบบมี ความรู้สึกดีนะครับในการที่จะสื่อสารออกไปเรื่องราวอะไรเหล่านี้นะครับไปยัง FC นะครับก็กำลังหาแนวทางหาวิธีการว่าจะทำอย่างไรจะพูดอย่างไรนะครับเพราะว่าหมอฮักเองก็ไม่ใช่นักพูดหรือว่าคนที่จะคุยอะไรได้เรื่องสัพเพเหระนะครับก็พยายามทำเต็มที่นะครับก็ฝากบอกกันมาเป็นแนวทางนะครับอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากจะพบปะพูดคุยเรื่องอะไรนะครับในคลิปประมาณนี้นะครับ 4-5 นาที 6 นาที 7 นาทีนะครับก็จะทำออกมาพบปะซึ่งกันและกันต่อไปนะครับนอกเหนือจากคลิปพยากรณ์ ที่ทำอยู่แล้วในแต่ละวันนะครับ ในแต่ละช่วงเวลานะครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำแล้วก็บอกข่าวเรื่องราวที่ดีถึงวิธีการในการที่จะพบปะกันต่อไปนะครับวันนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับที่ ใต้คลิปนี้ก็จะมีรายการสินค้าที่น่าสนใจนะครับถ้าเผื่อว่าท่านสนใจก็แวะเข้าไปดู กด สั่งซื้อได้นะครับตามความชอบว่าอะไรเป็นอะไรนะครับหรือว่าจะแนะนำอะไรเข้ามาก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขสบายดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ